อันนี้คืออะไรครับคุณพี่
อันนี้ดอกปีบค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งกาสะลองค่ะดอกกาสะลอง
ดอกกาสะลอง
ใช่ค่ะ
ดอกปีบนะ
ใช่ค่ะ
อ้าวอันนี้ก็เป็นยาเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหผมก็เพิ่งรู้เนี่ยพี่
ใช่ค่ะ
เขาก็ไปทำอะไรครับเนี่ย
ต้ม
เอาไปต้ม
อ่ะใช่ค่ะอาจจะเป็นชาหรืออะไรเงี้ยเป็นหรือเป็น
ดอกปีบที่อยู่ข้างทางที่บางคนแพ้บางคนเหม็นนั่นน่ะ
ใช่หอมเหมือนกันนะ
บางคนก็หอม บางคนก็แพ้
<laughs> ค่ะดอกสีขาวๆที่เป็นพุ่มๆเป็นพวงอะค่ะ
โอ้ยังมีคนมานะเอาเก็บมาตากแดดขายให้พี่อยู่เนาะนี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ บางคน
ใครเขารู้กันเหรอพี่นี่
ก็บอกต่อๆกันมาว่าไอ้ดอกอันเนี้ย มันรักษาโรคได้
ครับ
แต่คนแถวบ้านก็มีคนกินที่เป็นมะเร็งอะนะ
อืม
เขาก็ไปต้มกินแก้มะเร็งปอด
ต้มแก้มะเร็งปอดได้เหรอพี่
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้พี่รับซื้อเข้ามาโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ก็โลก็หลักสิบอะค่ะ
หลัก10 บาท
ใช่ค่ะหลักสิบค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่10 บาทนะหลักสิบ <laughs> หลักสิบ
หลักสิบก็คือเป็นร้อยนะ
ใช่ค่ะเกือบร้อย
กับ
แต่ไม่ถึงร้อย
เป็นร้อยนะครับ
ค่ะค่ะ
โอ้โหพี่แล้วมันต้องใช้กว่าจะได้โลนี่
สิบสิบโลถ้าสดนะ10 โลได้1 โล
10 โลได้10 โลของดอกสดได้ 1 โลของดอกแห้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาต้องตากกี่แดดอะครับพี่อย่างเงี้ย
ก็อย่างนี้ไม่นานค่ะ อย่างนี้ก็ไม่เกินสัก4-5 วัน
นี่นะ
ใช่ค่ะ
4-5 วัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้พี่รับซื้อไหม
ตอนนี้ก็รับซื้ออยู่ค่ะลูกค้าก็ใช้อยู่ใช่ค่ะ
รับซื้ออยู่ ใครที่อยาก มีอยู่บ้านเยอะๆเผื่อเขามีสัก20-30 ต้นอย่างเงี้ย เกิดเป็นไอเดียที่ว่าอยากตากมาขายให้พี่เนี่ย มีกติกาไหมว่าเราจะต้องตากแบบไหนยังไง
ก็คือต้องแห้ง
ต้องแห้ง
ต้องแห้งสนิทไม่เป็นรา
ต้องแห้งสนิทไม่เป็นรา
ใช่ค่ะไม่เหม็นอับ
แห้งสนิทไม่เป็นราไม่เหม็นอับ
ใช่ค่ะ
ต้องตากกี่แดดประมาณนั้นที่
ก็
รับ
ถ้านั่นก็สักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
โดนแดดสัก4-5 แดด
แล้วก็จับดูว่าถ้าเกิดมันยังแบบเหมือนแฉะแฉะก็ต้องตากให้จนกว่าจะแบบ
ประมาณนี้
มันเหมือนไม่มีน้ำอะค่ะ
อือฮึ
แบบหักได้อะค่ะเนี่ยหักได้อย่างเงี้ยคือแห้ง
อันนี้คือท่านผู้ชมทางบ้านดูอยู่แล้วเกิดเอ้ยที่บ้านมีอันนี้เยอะมากเลยพี่ เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาทำตามเสร็จเนี่ยสามารถส่งไปรษณีย์มาให้พี่ได้
ได้ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ทุกช่องทางค่ะ
เป็นส่งมาหาพี่ได้ทุกช่องทาง
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมดูอยู่ที่บ้านนะครับมีต้น กาสะลองต้นดอกปีบเยอะมันมีดอกเยอะ
ค่ะ
นะครับนอกจากจะหอมแล้วก็คือเอามาตากแดดให้คุณพี่
เราทำกินที่บ้านก็ได้นะคะ เราทำกินใช่ค่ะ
ทำกินที่บ้านก็ได้ ทำยังไงพี่
ก็สมมติว่าเราต้มน้ำ
ครับ
เราล้างก่อนนะล้างแล้วก็ชงชาเราก็ดื่มทุกวันได้
แก้อะไรครับพี่
ก็ที่รู้มาดอกสีขาวนี่บำรุงปอด
บำรุงปอด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือคุณพี่เขาเนี่ย เป็นรับส่งสมุนไพรนะครับณิชดาสมุนไพร
ใช่ค่ะ
ไปดูได้ที่ Facebook นะครับหรือที่ TikTok มีนะครับนี่เลย โอ้โหเพราะฉะนั้นพี่จะต้องเก่งเรื่องสมุนไพร
คือชอบทางด้านนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็มันเป็นยาเราคิดว่าเป็นยาเราเป็นอาหาร
อืมมันเป็นอาหาร
อาหาร เป็นอาหารและเป็นยา
อันนี้ก็ว้าวจริงพี่อันนี้เพิ่งรู้ว่า
อ่า อ่าค่ะ
ดอกปีบก็รักษาโรคได้
ค่ะ
กินได้
ใช่ค่ะ
แต่โอ้โหเวลามันออกนะพี่นะผมคนหนึ่งที่ไม่พึงประสงค์ต้องกินมันเท่าไหร่
เพราะว่าเราไม่ใช่หมอเราไม่สามารถที่จะบอกว่าเออนี่เป็นยา
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายมาแล้วก็จะมาโทษเราเนี่ยเราคิดว่าเป็นอาหาร
เป็นอาหาร
เออเป็นอาหารแล้ว
ที่ พอทานแล้วไอ้นี้มันจะดีขึ้นเนาะไอ้โรคนี้มันจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็จะหาว่าพี่
มันไม่ได้เป็นหมอค่ะแต่ว่าคือรู้มาว่าอันนี้คือ
มัน
กินได้แล้วก็รักษาโรคไปในตัว
อืม
ค่ะมันจะมีสารของมันอ่ะ
มีสารช่วยอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดคนสนใจอยากมาขายพี่ในติดต่อได้ทางไหนนะพี่
เบอร์โทรได้เลยค่ะ 0926694414 ค่ะ
แล้วก็ Facebook ก็มีเป็นชื่ออะไรนะพี่นะ
ใช่ค่ะ นุชนิชดา
นิชดา
ใช่ค่ะ
TikTok ก็มี
ใช่ค่ะสมุนนิชดาสมุนไพรค่ะ
TikTok ก็เป็นนิชดาสมุนไพร
ใช่ค่ะ
ผมมีหลายช่องทางนะครับติดต่อไปดูพี่เขาได้ที่
ใช่ค่ะ
TikTok นะครับชื่อนิชาดาสมุนไพรหรือถ้าค้นหาไม่เจอให้พิมพ์คำว่ารับซื้อใบมะขามเจอพี่เขาแน่นอนนะครับ พิมพ์แค่ว่ารับซื้อใบมะขาม
ค่ะ
นี่นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ